ทุกอย่างมีความงดงาม มีความสวยซ่อนอยู่ในตัวเอง แต่หากเรามอง ลองปรับ ลองเปลี่ยน ด้วยมุมมองใหม่ๆ เราก็จะได้เห็นความสวยงามที่ไม่เคยได้เห็น ยาย่าว่าทุกสิ่งที่เราสัมผัส ทุกๆอย่างจะสวยงามอย่างแท้จริง เหมือนงานศิลปะที่ลงตัว ดีไซน์ที่ดึงความสวยงามที่แท้จริงออกมา Reveal the art of Lumix. Lumix GM1.